เที่ยวไปกันต้องถึงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้พาคุณผู้ฟังคุณผู้ชม มาดูการตัดทุเรียนนะคะ สูงกล้องขึ้นไปไม่รู้ว่าจะเห็นคนตัดหรือเปล่า เห็นนะคะ สูงนะคะ อันนี้จะได้ยินเสียงกระสอบรับทุเรียนนะคะ เอ่อ เขาถักเปียที่กระสอบเนาะ เวลารับจะมีเสียงนะคะ มาแล้ว เออ นั่นไง <laughs> ขออภัยนะคะ เดินกล้องเร็ว ต้นนี้มือมีดสามคนนะคะ นี่คือการทำงาน โอ้โห เออ ดูก้านนี้นะคะ ยาวมากเลย แต่เดี๋ยวเขาต้องไปตัดออกนะคะ
โอ้ดังจัง กล้องกล้องเข้ามาใกล้นี่ดัง
มึงอย่ายื่นหัวม้ามึง
ฮะ
อย่ายื่นหัวม้ามึง
ทางนี้ได้ไหม
โอ้ยตีนด้วยตีนตีนด้วย
มันจะโดนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาทุกอย่าง หัวจะตีนอ่ะ
โกตรงนี้ออกให้ก่อนไหม
แต่แต่ข้างบนเลยสอง ผมนิ้วตีนนะ
ไม่ใช่มันจะโดนจริงเหรอ
โดนไปแล้วนะ
เหี้ยโดนไปแล้วเหี้ยข้างเนี้ย
โดนไปแล้วนะ ไม่ได้สั่งไว้
เอ๊ะ
เดี๋ยวก็เดินอย่างเดียวไปทำงาน นี่ได้ไหมกู
ได้
แก่ไหมแก่ไหม ป่านนี้ไม่ได้ทำงานเขาเลยอ่ะ
อ้าว
เป็นเรื่อง
<laughs> ตัดหมอนมีร่วงนะคะ พลาดนะพลาดพลาดพลาด
โอ้ย
<laughs>
เนี่ยหยุดงานนานไง หัวกับทิ่ม สามเคยใช้เปียก็เข้าแล้วเนาะ ยังก็เลยหัวทิ่ม ดีแล้วที่พยายามตีเปียเขาไอ้พ่อไอ้ที่ดีแล้ว ตีกันตีตีเหยียบเชือกอะ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ดู ฮะ ยัง ความ
อยู่ไหน
จ้าไหนบอกว่าเปลี่ยนกางเกงในแล้วอ่ะ
กูรอมึงซื้อให้กูไง
ดูดิ พอเป็นขาดหยัดอ่ะ
เออไปหาเชือกไหนได้ไหม
นี่อุตส่าห์ไปสังเกตเขาเองเนาะ
โอ้โหมึงดู
ตะโกน วันนี้เหียไปหาเชือกกันเลยเนาะ
เชือกฟางอะไรของมัน